ถ้าดูเป็นจะเห็นเหมือนเปลือกเหมือนถ้ำเป็นโพรงโพรงนะร่างกายถ้าเราภาวนาไปเห็นร่างกายเป็นโพรงเป็นถ้ำจิตมาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวนะจิตไม่อาศัยเปล่าๆนะไปยึดถือว่านี่เป็นตัวเราเป็นของเรานะ เนี่ยการปฏิบัติธรรมนะมาเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าให้มากๆไป นะ ถ้าเรียนรู้เรื่องร่างกายเรื่องรูปนะเรื่องเวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ เรื่องสัญญาคือความจำจำได้จำได้หมายรู้นะ เรื่องสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วนะ เรื่องวิญญาณก็คือความรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียนให้มากๆเรื่องขันธ์ห้านะ ถ้าพวกเราชาวพุทธไม่เรียนเรื่องขันธ์ห้านะไม่เรียนเรื่อง รูปนามนะ เราจะไม่ได้สาระแก่นสารของพระพุทธศาสนา ลำพังการทำทานการรักษาศีลการทำสมาธิเนี่ย มีในทุกๆศาสนา นะแต่เรื่องการเจริญปัญญาเรียนรู้รูปนามเรียนรู้ขันธ์ห้ามีเฉพาะพระพุทธศาสนา นะ ศาสนาอื่นเขาก็มีนั่งสมาธินะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรนะ มีทุกศาสนา แต่เรื่องการเจริญปัญญานะมีเฉพาะในคำสอนของพระพุทธเจ้าคำว่าเจริญปัญญาก็คือการมาเรียนรู้ความจริงของรูปของนามนะของกายของใจของธาตุของขันธ์ในพวกนี้เองที่มาประกอบเป็นตัวเรานะ ถ้าเรียนรู้ไปเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นความจริง เรียนก็เพื่อให้เห็นความจริงให้รู้ความจริงนะว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงนะ ขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์นะขันธ์ห้ามันบังคับไม่ได้ ถ้าเห็นอย่างนี้นะใจมันจะคลายวันใดที่ใจไม่ยึดในขันธ์นะใจก็พ้นจากทุกข์ใจก็พ้นจากโลก เคยได้ยินคำว่าโลกุตตระไหมโลกุตตระ โลกุตตระแปลว่าอะไร โลกกับอุดร อุตระโลกะอุตระ สิ่งที่เรียกว่าโลกเนี่ยนะ ก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ นะ รูปนามนั่นแหละเรียกว่าโลกนะ เหนือจากรูปนามนะเหนือโลกก็คือเหนือรูปนาม ใจพลากออกจากรูปนามนะใจไม่ยึดรูปนาม นะนั่นแหละตัวโลกุตตระนะ โลกุตตระไม่ใช่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ซ้อนอยู่บนโลกอันนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่โลกที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ โลกุตตระก็คือสภาวะธรรมซึ่งมันพ้นจากรูปจากนามนั่นแหละ แต่เราพ้นรูปนามไม่ได้เพราะเราหวงแหนเรารักจิตเราเองแหละยึดเราไว้กับโลกนะไม่ใช่โลกดึงดูดเรานะเราแหละไปดึงดูดโลกเอาไว้นะ นักวิทยาศาสตร์ว่าโลกมันดึงดูดใช่ไหม แต่นักวิทยาศาสตร์เขาก็รู้นะว่าร่างกายคนก็ดึงดูดโลกเหมือนกันนะมันดึงดูดซึ่งกันและกันนะ ไม่ใช่ดึงข้างเดียวหรอกนะ แต่จิตใจของเราที่หลงโลกนะจิตเราไปดูดโลกนะโลกไม่ได้ดูดจิตใจเรา เราไปหลงโลกเองนะเพราะโลกนี้นำความสุขมาให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานมาให้ นะก็หลงโลก เราเคยได้ยินคนเขาด่ากันไหมว่าไอ้คนนี้หลงโลก นะหลงโลกคือมันหลงอะไรมันหลงไปหาความสุขทางตาทางหูอะไรทางนี้ใช่ไหม หาแต่ความเพลิดเพลินไปหลงโลกนะ งั้นเรามาเรียนรู้โลกนะมาเรียนรู้รูปนามให้มาก อย่าคิดว่ายากเกินไป ฟังครั้งแรกยาก ฟังแล้วฟังอีกจะเข้าใจนะ จำเป็นที่พวกเราชาวพุทธต้องเรียนเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องธาตุเรื่องขันธ์นะ นี่วันนี้ก็มีโยม เป็นโยมที่อยู่กับคุณแม่จันดีน้องสาวท่านอาจารย์พระมหาบัว อาจารย์มหาบัวสอนถึงขนาดบอกว่า ถ้าไม่แยกรูปแยกนามนะแยกรูปแยกนามไม่เป็นเยี่ยมมาพูดเรื่องเจริญปัญญาเลยไม่มีหรอก นะมีแต่ทำความสงบเฉยๆนะไม่แยกรูปแยกนามนะไม่มีหรอกเจริญปัญญา นะ ยตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้แยกยังไงก็ได้ให้มันแยกก็แล้วกัน ทำไมเราต้องแยกแยกสิ่งที่เป็นตัวเรานะออกเป็นส่วนๆแล้วเพื่อจะได้เห็นความจริงว่า ทุกๆส่วนนั้นไม่มีตัวเรา นะนี่คือวิธีเรียนธรรมะ นะเพื่อล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนนะ อย่างเรามีรถยนต์หนึ่งคันนะเราคิดว่ามีรถยนต์จริงๆจับรถยนต์มาถอดเป็นชิ้นๆนะมันจะพบว่าพวงมาลัยก็ไม่ใช่รถยนต์นะกันชนก็ไม่ใช่รถยนต์ใช่ไหม ตัวถังก็ไม่ใช่รถยนต์เครื่องยนต์ก็ไม่ใช่รถยนต์ถังน้ำมันก็ไม่ใช่รถยนต์นะเบาะมันก็ไม่ใช่รถยนต์นะอะไรๆก็ไม่ใช่รถยนต์พอจับมันถอดเป็นชิ้นๆแล้วรถยนต์หายไป สิ่งที่เรียกว่าตัวเรานี่เหมือนกันถอดเป็นชิ้นๆแล้วตัวเราจะหายไปนะตอนนี้เรามีตัวเราอย่างเข้มข้นเลยเพราะว่าเราหลงกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันมารวมกันแล้วเราสำคัญมั่นหมายผิดๆว่ามีตัวเรา จับมันมาแยกธาตุแยกขันธ์ดูนะ การแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยถึงเป็นศาสตร์เฉพาะในพระพุทธศาสนานะต้องเรียน ถ้าจะเป็นชาวพุทธทั้งทีนะเอาแต่ทำทานถือศีลอะไรพวกนี้ทำสมาธิพวกนี้ ยังไม่ใช่ชาวพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกศาสนาอื่นก็มีบอกว่าศาสนาอื่นก็มีนะ จะเป็นชาวพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเรียนธรรมะที่เป็น ลักษณะเฉพาะนะเป็นคำสอนเฉพาะของพระพุทธเจ้าให้ได้ ลักษณะเฉพาะคำสอนเฉพาะของพระพุทธเจ้านี่แหละก็คือการเจริญปัญญาหรือการทำวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง การทำวิปัสสนากรรมฐานหรือการเจริญปัญญาเนี่ยทำไปเพื่อล้างความเห็นผิด ความเห็นผิดว่ามีตัวเรา ล้างความเห็นผิดว่าธาตุขันธ์เนี่ยเป็นของดีของวิเศษนะ ถ้าเราล้างความเห็นผิดว่ามันเป็นตัวเราได้นะ ความรักความหวงแหนจะเริ่มลดลง ถ้าล้างความเห็นผิดว่ามันเป็นของดีของวิเศษได้ ความยึดถือจะถูกทำลายไป ถ้าเมื่อไหร่หมดความเห็นผิดว่าธาตุขันธ์นี้เป็นตัวเรานะจะเป็นพระโสดาบัน เมื่อไหร่หมดความยึดถือในธาตุในขันธ์นี้ได้จะเป็นพระอรหันต์ ไม่ยากเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราจะทำได้ มนุษย์ธรรมดาคนแรกเลยที่ทำได้ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดาท่านเคยมีกิเลสไหม ท่านก็เคยมีกิเลสใช่ไหม ท่านจะมีโลภโกรธหลงอะไรไหมท่านต้องมีใช่ไหมถ้าท่านไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ย ท่านก็คนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่เองนะแต่ว่าท่านเป็นคนที่บารมีมาก ท่านเห็นเลยว่าโลกนี้ไร้สาระ นะไม่เหมือนพวกเรานะ บารมีไม่เท่าท่านนะชีวิตความเป็นอยู่ไม่สุขไม่สบายเท่าท่านเรายังเห็นว่าโลกนี้มีสาระอยู่เลย นะแต่บารมีท่านเต็มแล้วท่านเห็นโลกนี้ไร้สาระ พอท่านเห็นขนาดนี้ใจท่านเอียนนะใจท่านเบื่อหน่ายจากโลกใจท่านถอนตัวออกจากโลกมาศึกษาธรรมะ ศึกษาทีแรกไม่ได้ไปทำอะไรไปหัดเข้าสมาธิ เนี่ยถ้าเข้าสมาธิแล้วบรรลุพระอรหันต์ได้นะเจ้าชายสิทธัตถะก็บรรลุพระอรหันต์ตั้งแต่ไปเรียนกับฤาษีแล้ว ฤาษีเองก็ต้องเป็นพระอรหันต์ อาราธดาบสหรือทักดาบสไม่ใช่พระอรหันต์นะ เนี่ยทำสมาธิได้นะ เสร็จแล้วท่านรู้สึกว่าเออทำสมาธิเฉยๆนะไม่เห็นจะล้างกิเลสได้เลย ตอนอยู่ในสมาธิก็มีความสุขดีหรอกนะออกจากสมาธิมาความทุกข์มันก็กลับมาอีกแล้วนะนี่ท่านเห็นอย่างนี้นะท่านก็รู้สึกว่าวิชานั่งสมาธิเนี่ย มันล้างกิเลสไม่ได้จริง ถ้าสิบกว่าปีก่อนนะ สมัยนั้น หลวงตานะท่านอาจารย์มหาบัว หลวงรุ่นหลวงพ่อเนี่ยเขาจะเรียกท่านอาจารย์พระมหาบัวนะจะเรียกจนติดปากเงี้ย ตอนหลังๆเราเรียกท่านว่าหลวงตาหลวงตานะ หลวงพ่ออนุโลมตามโลกก็แล้วกันนะฝืนๆเรียกหลวงตาหลวงตาไปออกโทรทัศน์เคยดูนะนานนักหนาแล้ว รายการอะไรจำไม่ได้แล้วนะ ของไตรภพนะเสร็จแล้วเขาถามทไวไลท์ ทไวไลท์โชว์ ไตรภพมากราบเรียนถามหลวงตาหลวงตาครับถ้านั่งสมาธิมากๆเนี่ย จะเกิดปัญญาไหม หลวงตาถามฮะอะไรนะ ทำอะไรนะ นั่งสมาธิมากๆจะเกิดปัญญาไหมไม่เกิดหรอกคนละเรื่องกัน นั่งสมาธินั้นเราก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำแต่เราทำเพื่อให้จิตมีพลังพอจิตสงบจิตมีพลังแล้วต้องมาเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นจุดตั้งต้นอยู่ที่หัดแยกธาตุแยกขันธ์ให้ได้นะ ที่นี่มีซีดีแจกไหม หลวงพ่อแนะนำนะ ไปฟังซีดีนะหลวงพ่อเทศไว้เยอะเลยเรื่องแยกธาตุแยกขันธ์นะคงมีในทุกๆแผ่นเนาะ ลองไปฟังดูนะหัดแยกไปเรื่อยหัดแยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกเป็นส่วนๆ ถ้าแยกได้แล้ววันหนึ่งนะปัญญามันเกิด ตัวเราไม่มีตรงนี้ได้ธรรมะเบื้องต้นแล้วนะแน่แน่แน่วแน่มั่นคงแล้วว่าในอนาคต จะต้องพ้นทุกข์ได้ ก็ภาวนาต่อไปอีกนะจะเห็นเลยร่างกายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆนะอย่างตอนนี้พวกเราเห็นไหมร่างกายเป็นทุกข์ล้วนๆไม่เห็นหรอก เราเห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างรู้สึกไหม ร่างกายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้าง ยังมีสุขอยู่เพราะงั้นไม่ปล่อยหรอก ยังดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์ได้อยู่มีโอกาสมีทางเลือกอยู่ ถ้าเราภาวนานะตามมีสติรู้อยู่ในร่างกายเนืองๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามีแต่ทุกข์นะ หายใจออกก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์ หายใจออกทุกข์จริงไหมจริงลองหายใจออกไปเรื่อยๆอย่าหายใจเข้าสิแล้วจะรู้ว่าทุกข์หรือไม่ทุกข์ ทำไมเราหายใจออกแล้วมันก็ทุกข์นะเราต้องหายใจเข้าเพื่อจะแก้ทุกข์หายใจเข้าไปเรื่อยๆก็ทุกข์นะ ต้องหายใจออกเพื่อจะแก้ทุกข์เห็นไหมร่างกายนี้มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเลย หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์แล้วมันจะมีเหลือตรงไหนที่ไม่ทุกข์อีกนะยืนอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นั่งอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์คอยรู้สึกอยู่ในตัวเองแล้วจะเห็นว่ามันทุกข์ คนทั่วไปไม่เห็นความทุกข์ในร่างกายหรือไม่เห็นความทุกข์ในจิตใจหรอกเพราะไม่เคยสนใจที่จะดู วันๆนะฟุ้งซ่านหนีไปที่อื่นตลอดเวลา กลับมามีสตินะมามีสติมีความรู้สึกตัว มีสมาธิให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ดูความจริงของกายของใจเรื่อยไปจะเห็นว่ามีแต่ทุกข์ล้วนๆเลย หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์นะนั่งก็ทุกข์นะ เรานั่งนานๆทุกข์ไหม มีใครนั่งแล้วยังไม่ได้ขยับตัวเลยมีไหม มีไหมนั่ง เนี่ยทำไมอ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้นะแก้เมื่อย แต่พวกเรานะพอเมื่อยปุ๊บเราขยับปั๊บนึกออกไหม แล้วใครยังไม่คันบ้างเลยนั่งมานานแล้วมีไหม นั่งมาไม่คันเลย พวกเป็นโรคเรื้อนไม่รู้สึกเลย นะ คนธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวก็คันนะพอเราคันเราก็เกาใช่ไหมเกา เราเกาอัตโนมัติเนี่ยอย่างไอ้หนุ่มใส่แว่นเนี่ยเมื่อกี้ก็เกาแล้วนะ แต่เราไม่รู้สึก เราไม่รู้สึกเลยเพราะงั้นเราไม่เห็นเลยว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นในร่างกายแล้ว